โอเค นี่คือเรื่องแรก ความเชื่อหรือเรื่องจริง แครอทช่วยให้คุณมองเห็นได้ในความมืด ความเชื่อ แม้ว่าแครอทจะเต็มไปด้วยวิตามิน เอ ซึ่งช่วยเรื่องสายตา แต่ไม่ได้ทำให้คุณมองเห็นตอนกลางคืน ในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ กองทัพอากาศอังกฤษได้คิดค้นเรดาร์ใหม่และเพื่อเก็บเป็นความลับ พวกเขาบอกกับทุกคนว่ามันเป็นแครอทที่ช่วยให้พวกเขามองเห็นได้ในตอนกลางคืน เพชรไม่ใช่อัญมณีพิเศษ เรื่องจริง แม้ว่าเพชรอาจเป็นสิ่งยอดนิยมที่ใช้มั่น แต่มันไม่ได้หายากอย่างที่เราเคยเชื่อ แคมเปญโฆษณาได้ทำให้หินทั่วไปนี้เป็นสิ่งที่พิเศษ หากคุณต้องการหาหินที่หายากจริงๆ อัญมณีเพไนนี่แหละที่ดูสวยงามและทำให้กระเป๋าของคุณเบาไปพร้อมๆกันได้ เพราะมันมีราคาประมาณ ห้าหมื่น ดอลลาร์ต่อกะรัต ซีเรียลฟรุตลูปมีรสชาติแตกต่างกันความเชื่อไม่มีเหตุผลที่จะเขี่ยสีที่คุณไม่ชอบออก เพราะทุกสีคือรสเดียวกัน แม้แต่เคลล็อกส์ก็แจ้งไว้ว่าพวกมันทั้งหมดมีรสผลไม้รวมเหมือนกัน ก็นะ ตอนนี้ฉันไม่รู้จะเชื่ออะไรอีกแล้ว โยนเหรียญเพนนีลงจากตึก Empire State อาจทำให้คนที่อยู่ด้านล่างบาดเจ็บได้ ความเชื่อ แม้จะโยนลงจากที่สูง แต่มันก็ไม่ได้ทำให้ใครบนพื้นบาดเจ็บอยู่ดี พูดง่ายๆคือเหรียญเพนนีไม่สามารถสร้างความเร็วได้เพียงพอในขณะที่มันร่วงลงสู่พื้น ดังนั้นเก็บเหรียญไว้ในกระเป๋าสตางค์ของคุณดีกว่า ดวงจันทร์มีด้านมืดถาวร ความเชื่อ ไม่ ดวงจันทร์ไม่ได้ทำการตรึงตัวเองเอาไว้ แต่ดวงจันทร์เกิดไทดัลล็อกกับโลก ซึ่งหมายความว่าเรามักมองเห็นด้านใดด้านหนึ่งของมันเสมอ แต่มันไม่มีด้านมืดถาวรนะ แต่เดิม Kleenex ถูกออกแบบให้เป็นหน้ากากป้องกันแก๊ส เรื่องจริง คิมเบอร์ลี่คลาร์กได้ออกแบบผ้าฝ้ายบางๆ เพื่อใช้เป็นแผ่นกรองในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ Kleenex เริ่มขายในสหรัฐอเมริกา โดยเป็นครีมเพิ่มความชุ่มชื้นและที่ลบเครื่องสำอาง ในที่สุดก็กลายเป็นทิชชู่เนื้อบางเบาที่เราชื่นชอบในปัจจุบัน ช็อกโกแลตไม่ดีสำหรับคุณ ให้ตายนั่นไม่ใช่ความเชื่อหรอ <laughs> การกินช็อกโกแลตมากเกินไป เช่นเดียวกับอย่างอื่นที่มากเกินไป อาจทำให้เกิดอันตรายได้ ดังนั้นกินเพียงเล็กน้อยนั้นดีสำหรับคุณ และไม่ใช่ช็อกโกแลตอะไรก็ได้ ต้องเป็นดาร์กช็อกโกแลตเท่านั้น อร่อย การตื่นสายในวันหยุดจะช่วยชดเชยจากการนอนไม่พอ ความเชื่อ แม้จะนอนบนที่นอนนุ่มสบายในเช้าวันอาทิตย์ก็ไม่สามารถชดเชยการนอนไม่พอได้ การนอนหลับๆตื่นๆอาจทำให้สมาธิและประสิทธิภาพของคุณลดลง หากคุณรู้สึกสดชื่นตอนตื่นนอน แสดงว่าคุณนอนในปริมาณที่พอเหมาะ ซอมบี้มีจริง เรื่องจริง ไม่มีมนุษย์คนใดที่กลายเป็นซอมบี้หิวโหยที่เราเห็นมากมายในภาพยนตร์ แต่มันมีอยู่ในอาณาจักรสัตว์ เชื้อราที่มีชื่อยาวมากจนฉันไม่อยากอ่านออกเสียง เขาควบคุมมดด้วยสารเคมี ภายใต้การควบคุมของเชื้อรา มดจะปลีกออกจากครอบครัวเพื่อค้นหากิ่งหรือใบไม้ที่เฉพาะเจาะจงมาก จากนั้นจึงปล่อยให้เชื้อรางอกออกมา และปล่อยสปอร์กลับคืนสู่โลก ช่างน่ายินดียิ่ง สิ่งมีชีวิตที่ใหญ่ที่สุดคือวาฬสีน้ำเงิน ช้างแอฟริกา หรือแชก ความเชื่อ แม้ว่าสิ่งเหล่านี้จะมีขนาดใหญ่ แต่เห็ดน้ำผึ้งในเทือกเขาบลูเมาน์เทนโอเรกอนนั้นชนะใสๆด้วยความยาว ห้าจุดห้า กิโลเมตร นั่นเปรียบเสมือนตึกเบิร์จคาลิฟา หกจุดห้า ตึกเรียงต่อกัน และยังคงโตขึ้นเรื่อยๆ แต่ในด้านดีมันกินได้นะ ไข่เจียวเห็ดไหมทุกคน ไก่งวงก็หน้าแดงได้ เรื่องจริง เช่นเดียวกับมนุษย์ไก่งวงหน้าแดงเมื่อตื่นเต้น โกรธหรือป่วย ผิวหนังบริเวณศีรษะและคอสามารถเปลี่ยนเป็นสีแดงหรือสีฟ้าได้ แผ่นหนังที่ห้อยอยู่ที่คอเรียกว่าสนูตมันจะเปลี่ยนเป็นสีแดงสดเมื่อนกตื่นเต้น ตอนนี้ยังไม่ถึงวันขอบคุณพระเจ้านะ เรามีประสาทสัมผัสเพียงห้าอย่างเท่านั้น ความเชื่อ ไม่มีตัวเลขที่ถูกต้อง บางคนบอกว่า ห้า เจ็ด สิบสี่ ยี่สิบสี่ หรือ ห้าสิบเจ็ดประสาทสัมผัสพื้นฐานที่สุดของเราคือการมองเห็น ได้ยิน ได้กลิ่น ได้รส และสัมผัส และรวมถึงการเคลื่อนไหว ตำแหน่งของร่างกาย อุณหภูมิ ความสมดุล และความรู้สึกถึงสถานะภายในของเราด้วย เหมือนการสัมผัสได้ถึงหัวใจที่เต้นอยู่ หรืออย่างเช่น การหลับตาแล้วแตะจมูกได้ นั่นคือการรับรู้อากัปกิริยาหรือตำแหน่งของร่างกาย ค้างคาวตาบอด ความเชื่อ จริงๆ แล้วสายตาของค้างคาวนั้นดีกว่าพวกเราในตอนกลางคืน พวกมันแค่มองเห็นได้ไม่ดีในเวลากลางวัน นั่นเป็นเพราะพวกมันเห็นเป็นขาวดำเท่านั้น บางทีความเชื่อนี้อาจเกิดจากการที่ค้างคาวใช้โซนาเพื่อนำทางโดยไม่มอง ยูนิคอร์นมีจริง เรื่องจริง พวกมันไม่ใช่ม้า แต่เหมือนเป็นกวางต่างหาก การมีเขาเดียวอาจเป็นความผิดปกติทางพันธุกรรมที่พบในบางสายพันธุ์ ซึ่งอาจนำไปสู่ตำนานยูนิคอร์นที่เกิดขึ้นมานานมาแล้ว โทษทีนะ สกอตแลนด์ มันอาจเป็นสัตว์ประจำชาติของคุณ แต่มันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดหรอก น้ำผึ้งไม่เคยบูด ความเชื่อ หากเปิดมาในสภาพแวดล้อมที่ชื้น มันจะบูด ตราบใดที่ฝายังปิดอยู่ดีและไม่มีน้ำเข้าไป น้ำผึ้งก็จะไม่บูด การมีคุณสมบัติต้านเชื้อราและแบคทีเรียทำให้ไม่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ได้ ไม่ว่าน้ำผึ้งที่เก็บไว้ของคุณจะมีอายุเท่าไหร่ น้ำผึ้งก็สามารถรับประทานได้เป็นอย่างดี ส้มเป็นสีส้มเสมอ ความเชื่อ ส้มหวานเป็นลูกผสมของส้มเขียวหวานและส้มโอที่มีผิวสีเขียวสดใสเพื่อช่วยปกป้องพวกมันจากแสงแดด ในสภาพอากาศที่อุ่นกว่า เช่น เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ส้มยังคงเป็นสีเขียวสว่างอยู่เมื่อสุก นั่นทำให้คุณสงสัยว่าอะไรมาก่อน ความสุขหรือสี มีแมลงในสตรอเบอรี่แฟรปปูชิโน่ของคุณ เรื่องจริง แต่ไม่ใช่อีกแล้ว หลายบริษัทสกัดสีจากแมลงเล็กๆโดยการบดเป็นผง ซึ่งเรียกว่าแมลงโคชินิลเพื่อทำให้เป็นสีแดง สตาร์บัคหยุดใช้สีแดงจากแมลงในสตรอเบอรี่แฟรปปูชิโน่ในปี สองพันสิบสอง นักดับเพลิงใช้น้ำที่ลดแรงตึงผิวลง เรื่องจริง เพื่อให้มีประสิทธิภาพในการดับไฟมากขึ้น เมื่อไม่นานมานี้ นักดับเพลิงได้เริ่มเติมสารเคมีบางชนิดลงในน้ำ สารลดแรงตึงผิวช่วยลดแรงตึงผิวของน้ำ ทำให้ง่ายต่อการกระจายและซึมเข้าไปในวัตถุ อย่าไปยุ่งกับตัวต่อแล้วพวกมันจะไม่ยุ่งกับคุณ ความเชื่อ แม้ว่าการทำแบบนี้จะได้ผลสำหรับผึ้ง แต่ต่อเสื้อคลุมเหลือง ลูกพี่ลูกน้องของพวกมันไม่เห็นด้วย พวกมันเป็นที่รู้จักกันว่าเป็นหนึ่งในตัวต่อที่อารมณ์ร้ายที่สุด แม้จะแค่บังเอิญผ่านรังของมันเฉยๆก็ตาม หากคุณเห็นตัวต่อให้หลีกห่างจากมัน หอไอเฟลควรจะถูกรื้อทิ้งหลังผ่านไป ยี่สิบ ปี เรื่องจริง หอไอเฟลได้รับการออกแบบเพื่อโชว์ให้เห็นถึงพลังอุตสาหกรรมของฝรั่งเศสในช่วงงานนิทรรศการโลก นักออกแบบวางเครื่องส่งสัญญาณและเสาอากาศไว้ด้านบนอย่างชาญฉลาดเพื่อให้หอคอยมีประโยชน์เกินกว่าจะรื้อถอนในที่สุด เหาชอบผมสกปรก ความเชื่อ เหาไม่ได้มองเรื่องความสะอาดของเส้นผมหรอก พวกมันแค่ต้องการผมมนุษย์เพื่อเกาะ ไม่ว่าจะผมเงางามหรือมันเยิ้มยิ่งกว่าน้ำมันก็ตาม เหากินหนังศีรษะของเรา และผมเป็นเพียงที่เดียวที่มีอาหาร โหนกของอูฐกักเก็บน้ำไว้ ความเชื่อ อูฐไม่ได้กักเก็บน้ำ แต่เก็บไขมันไว้ในเนื้อเยื่อ เหมือนกับฉันหลังวันหยุดไง แหล่งสะสมไขมันเหล่านี้ช่วยให้อูฐสามารถอยู่รอดได้ในทะเลทรายเป็นเวลาหลายวันโดยไม่ต้องหยุดหาอาหาร พวกมันดื่มน้ำปริมาณมากในแต่ละครั้งและเก็บไว้ในกระแสเลือด คุณต้องดื่มน้ำวันละแปดแก้ว ความเชื่อ การคงความชุ่มชื้นไว้เป็นสิ่งสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสภาพอากาศที่ร้อน แต่ดูเหมือนเราจะลืมไปว่าเครื่องดื่มทุกอย่างส่วนใหญ่เป็นน้ำ แม้แต่ชาและกาแฟ ร่างกายของเราเป็นตัวบ่งชี้ที่ดีที่สุดว่าควรดื่มน้ำเมื่อไหร่ รู้สึกหิวน้ำหรอ นั่นแหละถึงเวลาต้องดื่มแล้ว ช้างไม่เคยลืม เรื่องจริง การมีสมองที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาสัตว์บกทั้งหมด ช้างจึงควรมีความทรงจำที่ดี และก็เป็นเช่นนั้น ความสามารถในการจดจำอาณาเขตทั้งหมด เพื่อนและสถานที่ที่มีน้ำเป็นสิ่งสำคัญต่อโครงสร้างทางสังคมของช้าง พวกมันอาจมีความทรงจำที่ดีกว่าคุณและฉันด้วยซ้ำ เอ๊ะ ฉันลืมกุญแจไว้ที่ไหนนะ กล้วยเติบโตแบบกลับหัว เรื่องจริง กล้วยจะเติบโตอย่างธรรมชาติโดยชี้ขึ้นฟ้าเมื่อพวกมันใหญ่ขึ้น นั่นเป็นเหตุผลที่มันมีส่วนโค้งเว้า ดังนั้นแสดงว่าเราปอกเปลือกผิดวิธีมาโดยตลอดงั้นเหรอ อาจจะนะ ไม่มีตัวเลขใดก่อน หนึ่งพัน ที่มีตัวอักษร เอ เรื่องจริง คุณสามารถลองสะกดแต่ละหมายเลขได้หากต้องการ แต่ฉันพนันได้เลยว่าคุณเชื่อฉันแน่ๆ บันทึกสถิติโลกกินเนสถูกสร้างขึ้นเพื่อยุติข้อโต้แย้ง เรื่องจริง หนังสือบันทึกที่สำคัญที่ดีที่สุดในโลกได้รับการตีพิมพ์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า หลังจากมีการโต้เถียงกันเรื่องนกที่เร็วที่สุดในยุโรป กรรมการผู้จัดการของโรงเบียร์กินเนสตระหนักดีว่าไม่มีหนังสือไหนตอบคำถามหลายๆอย่างได้ ดังนั้นเขาจึงสร้างมันขึ้นมา และที่เหลือก็คงเป็นที่รู้กันดี คุณกำลังกินวาซาบิแท้ๆ ความเชื่อ เมื่อคุณนั่งกินซูชิอร่อยๆอยู่ บางครั้งมันก็ไม่ใช่วาซาบิแท้ มันคือ horseradish วาซาบิแท้มีราคาแพงมาก และมีรสชาติที่อ่อนกว่า ถ้ามันไม่ได้ทำต่อหน้าคุณก็อาจจะไม่ใช่ของจริง ประมาณนั้นแหละ